อกไก่ปั่นสูตรทานง่ายที่อิมทาน ไปดูกันค่ะ อิมจะใช้อกไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่งจะได้โปรตีนประมาณ สามสิบ กรัม ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วจะผสมกับโยเกิร์ตอันนี้นะคะ เป็นแบรนด์โยลิดาค่ะ เป็นกรีกโยเกิร์ตที่มีโปรไบโอติก น้ำตาล สาม กรัมเท่านั้นค่ะ ก็ อุ๊ย หล่น <laughs> น้ำตาลน้อยนะคะ โยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตอันนี้แล้วก็รสชาติโอเคเลยค่ะ อิมก็จะชอบผสมกับอกไก่ที่ต้มเตรียมไว้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาเริ่มขั้นตอนกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็คือนำอกไก่ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นก่อนค่ะ และหลังจากใส่อกไก่เข้าไปครบแล้วนะคะ อิมก็จะใช้โยเกิร์ตอันนี้ค่ะ แกะฝาแล้วก็เทลงไปในเครื่องปั่นที่มีอกไก่อยู่แล้วนะคะ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นวลเนียนแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราผสมอกไก่และโยเกิร์ตลงไปในเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะเทน้ำลงไปผสมค่ะ อิมใช้น้ำแร่ เทลงไปที่ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มปั่นกันได้เลยค่ะ ระหว่างที่ปั่นก็พยายามปั่นให้ละเอียดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพื่อให้เวลาดื่มลื่นคอมากขึ้นค่ะ ปั่นไปไปมาๆก็อุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ ทำหกค่ะ ขอตัวไปทำความสะอาดพื้นสักครู่นะคะ อ่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทอกไก่ปั่นกับโยเกิร์ตและน้ำลงในภาชนะ พร้อมดื่มเลยค่ะ สำหรับอกไก่ปั่นนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนผสมไม่เยอะเลย มีอกไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม โยเกิร์ต หนึ่งถ้วย และน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ปกติอิมจะทำดื่มตอนช่วงเช้านะคะ ใครอยากทำไปลองทำกันดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ